เข้าโรงเรียนเรืออยู่ม.ใด
ม.1
เพิ่นเข้าปีกายนี่บ่
อืม
<laughs> เลยถ่ายวิดีโอหัวได้นี่หัวได้ว่าพออะไรถ่ายวิดีโอเอามาทางนี้มาทางนี้ไฟแดงๆหันหน้าไปทางนี้เร็วๆ
โอ้โห โอ้มันเจ็บนั่นห่วยอืม
บ่ค่อยได้มา เร็วๆ
อืม
หนึ่ง
อืม
หอมแก้มพอหอมแก้มเท่านี้
โอ้นี่แหม่
เร็วๆจุ๊บ ไปเรียนอย่าไปดื้อได้ยินบ่
ไอ้มุกคือบ่มาจักเทื่อวะ
หื
ไอ้มุก
เพิ่นไปไสล่ะไปกับแม่
ไปเอาแนวกิน
ไปโรงเรียนอย่าดื้อได้ยินบ่ หื
อืม นั่นแหละ
มึงสิดื้อกูสิเตะเอา มึงไปดื้อกูสิเตะ
อืม
มึงรู้จักบ่การเรียนน่ะรู้จักอยู่บ่
อย่ามาขึ้นมึงเนอะ อือหือ
<laughs> นั่นล่ะอย่าดื้อได้ยินบ่ พ่อเฒ่าแล้วเด้บัดได้ยินบ่
เฒ่าแล้วบ่เก็บเงินเก็บคำ
ฮอดม.5 ม.6 จบมาก็สอบตำรวจได้ได้ยินบ่บ่จำเป็นต้องว่าทำงานหยังดอก
จบม.3 นี่แหล้วบ่มีเงินเรียน
บ่มีปัญหาดอกเรื่องเรียนน่ะ บ่ต้องมาคิดเรื่อง
ขี่รถไปบันขอขี่รถไปหยัง ยืมเงิน
ไปตอนใด
โอ้ยอย่าสิมาอันนี้หลาย เห็นผู้
ให้ตั้งใจเรียนบ่ไอ้น็อตเป็นจั่งใด
อันนั้นสิไปจั่งใด
นั่นล่ะเจ้าของน่ะให้ตั้งใจเรียนได้ยินบ่ มันเป็นโอกาสเดียวเดะที่เราสิอนาคตของเรา
เออได้แล้วบ่ได้หยังอะ ได้หยัง
ตอนแรกเที่ยวก่อนเดี๋ยวพ่อหาเงินให้เที่ยวขี่รถตู้เที่ยว
เก็บเงินเด้อ ไปล่ะ พ่อขึ้นไปนอนเทิงเรือนไปตัวหม่องหันนั่น
หม้องใด
นั่นนั่น
ไส
แม่บุเพิ่นปูไว้อ้ายอย่างดีนุ่มพร้อม
เดี๋ยวสิมาเองดอก เอารถเข้ามาจอดก่อน หันหน้ามา ถ่ายรูปมา
โอ้ยถ่ายได้พันรูปไปเดียว
ยืนอยู่หันก่อน
ได้หยังเอื้อย ไก่กับตำบักหุ่ง
นั่นเอาวางไว้แนวนี้ที่จังว่ามันสิเสียนี่
ได้อีหยังเหรอ วายเอาเก็ดอีหยังเหรอมา
เบิ่งดีๆเบิ่ง เขาเอิ้นอิหยัง
หมูทอด
กากหมูแม่นบ่
เออ
สิมาเก็ดอิหยัง มาถ่ายรูป
เอาบักนาวมาหยังเหรอเอื้อย บักนาว
ถ่ายรูปกับพ่อก่อนมานี่
เบิ่งให้มันแล้วมันสิเบิ่ง